ส่วนการหารือการจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่ระหว่างรัฐบาลและกกตนั้นก็ต้องเลื่อนออกไปเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะขณะที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรคาดว่าหลังการหารือก็น่าจะมีความชัดเจนว่าทั้งสองฝ่ายมีความเห็นตรงกันหรือไม่ นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการงานเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งได้ชี้แจงสาเหตุที่ต้องเลื่อนการหารือความชัดเจนการจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่ระหว่างกกต.กับรัฐบาลออกไปเป็นวันพรุ่งนี้โดยระบุว่ารัฐบาลเป็นฝ่ายขอเลื่อนการหารือออกไป ขณะที่กกต.ก็ยังคงยืนยันว่าต้องการให้บรรจุข้อความในร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งแก้ไขเพิ่มเติมมาตราสี่กรณีมีเหตุการณ์เกิดขึ้นรัฐบาลสามารถเลื่อนการเลือกตั้งออกไปตามที่กกต.ร้องขอ โดยเบื้องต้นนั้นกกต.กำหนดกรอบเวลาหากมีสาเหตุที่ทำให้ต้องเลื่อนการเลือกตั้งก็คือเลื่อนวันเลือกตั้งออกไปหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์หรือไม่เกินหนึ่งเดือนแต่ก็ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเนื่องจากเกรงว่าอาจเป็นการชี้นำรวมทั้งจะหารือถึงความชัดเจนในอำนาจของผู้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีด้วย
ส่วนประเด็นที่สองที่จะปรึกษาหารือกันนะครับ ก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องอำนาจหน้าที่นะของรักษาการนะครับนายกรัฐมนตรีนะครับว่าจะมีอำนาจในการที่จะทูลเกล้าขึ้นไปนะครับ แล้วก็รับสนองพระบรมราชโองการได้หรือไม่ นะครับ ในประเด็นนี้ทางกรรมการการเลือกตั้งขณะนี้เรามีข้อยุติ อยู่แล้วนะครับ แต่ยังไม่ ยังไม่นำเสนอนะครับ จะไปนำเสนอในการประชุมร่วมกันระหว่างกรรมการการเลือกตั้งกับรัฐบาลในวันพรุ่งนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามนายสมชัยคาดว่าภายหลังการหารือร่วมกันระหว่างกกต.และรัฐบาลในวันพรุ่งนี้น่าจะมีความชัดเจนว่าทั้งสองฝ่ายมีความเห็นตรงกันหรือไม่ส่วนการเลื่อนการหารือครั้งนี้จะกระทบการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมหรือไม่ยังไม่ขอพูดถึง